ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านแม่นมชีวิตเรียบง่ายนะคะทุกท่านค่ะมาสำรวจดู ไม่มีค่ะเรามาดูสำรวจของสมุนไพรอีกหนึ่งตัวนะคะ ไปค่ะ ยาวไปยาวไปนะคะนี่ไม่มีค่ะที่เรามาเคยมา เอาคราวนั้นเนาะ มันจะเป็นตามฤดูที่เรา มันออกช่วงนั้นประมาณนั้นเฉยๆนะคะ นอกฤดูอย่างนี้มันก็ไม่มีจริงๆตามฤดูกาลจริงๆทุกท่านค่ะ ไม่มีเลยนะคะ มิดจิลี่เลยนะคะนี่คล้ายๆแต่ไม่ใช่นะ คล้ายๆแต่ไม่ใช่จะเดินให้สุดก่อนนะนี่ ใครมาตัดไม้ทำอะไรอ๋อน่าจะสำนักงาน ไม่มีค่ะทุกท่านค่ะ เนี่ยถ้ามีก็มีตรงนี้แหละเนาะ ป้าจิตผิดหวังค่ะ ผิดหวังอย่างแรงทองอุไรเขาปลูกต้นทองอุไรตลอดทางนะ ทองอุไรตลอดทางเลยประมาณนี้ ไม่มีค่ะ แม่นมชีวิตเรียบง่ายพามา เดินดูสมุนไพรนะไม่มีค่ะทุกท่าน อันนี้จะพามาทุกท่านมาเดินนะคะเขาบอกว่า แม่นมไม่ได้เปิดตัวเปิดตาเปิดใจป้าทีเถอะ แสดงว่าไม่ใช่ เอฟ ซี ตัวยงเนาะถ้า เอฟ ซี ตัวยงจะเห็นแม่นมนะ โน่นค่ะแม่นมจอดรถมอเตอร์ไซค์ไว้ตรงนู้นจะเดินให้สุด สรุปแล้วไม่มีนะคะนี่ ป่าพงดงดิบนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะอันนี้ โซนบ้านแม่นมเองนะถนนนะคะ ถนนเส้นใหม่ที่ว่าเพิ่งตัดใหม่นะคะ ตอนเย็นจะมาปั่นจักรยาน เห็นไหมเนี่ยตลอดสายเขาจะปลูก ต้นทองอุไรกันนะคะจะเอ๋ นะคะนี่ค่ะสวยไหมคะ ตลอดเส้นทางนู่นอุ้ยขอโทษ ไปเกี่ยวหญ้าเฉยเลย ตลอดเส้นทางอะ ตลอดเส้นทางทุ่งนา นู่นบ้านแม่นมอยู่นู่นนะคะ นู่นบ้านแม่นมนะนี่เลย ตรงเสาไฟฟ้าสูงๆเนาะ นี่ค่ะบรรยากาศ บรรยากาศค่ะบรรยากาศค่ะค่ะ เสียงกบเสียงเขียดนะตอนนี้กี่โมงสามโมงเย็น ไปเราไปอยู่กับน้องวันเนาะไม่รู้น้องวันขึ้นไหม ตามหาไม่เจอไม่รู้ผ่านหรือยัง นั่นเลยบอนที่น้องสาวไปทำไง แกงบอนแกงบอนเขาเอาบอนชนิดนี้เนอะทุกท่านค่ะ เห็นไหมข้างนู้นนะเห็นไหมข้างในนู่นเห็นไหม ตรงนู้นนะนะใบบอนนะนะ ใบบุญใบตูนใบบอนนะเห็นที่มือเราไหม ลึกมากแล้วถนนจะผ่านตรงนู้นอีกเส้นหนึ่งเนอะ โคน ค่ะ อ่าให้เห็นสามสิบ องศาเลยนะเนี่ยค่ะหมุนค่ะหมุน หมุนค่ะหมุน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 นะคะ โอเค เข้าบ้านค่ะ ไปดูนะ เดี๋ยวหมุนไปข้างหน้า
ป่ะพาเลาะกลับบ้านกันจ้า ไม่ได้อะไรสักอย่างเลยนะสรุปแล้วไม่มีอะไรในกอไผ่กลับบ้านมือเปล่าค่ะ ป่ะพากี่รถเลาะกลับบ้านทุกท่านค่ะคลิปนี้ก็ไม่ยาวเด้อสิบกว่านาทีเองจ้า อดทนรอรอชมกันไปนะคะส่งแม่นมเข้าบ้านก่อนนะคะ ยามเย็นแล้วค่ะเกือบสี่โมงเย็นแล้วค่ะเข้ามาก็เจอ น่าจะเจอย่าทวดพอดีนะประมาณนี้นะกลับบ้านค่ะลูกท่านค่ะ นี่หนทางไหม ที่ปั่นจักรยานมานะแต่ไม่เคยเดินนะ ถ้าเดินคงจะหมดแรงอ่ะ เคยเดินมาตรงทางโค้งนะเดี๋ยวจะบอกว่า มาที่เหลือตรงเนี้ยไม่ไม่เคยเดินมานะคะ เดินมาคนเดียวก็ไม่เคยนะก็จักรยานมาคนเดียวพา มาได้นะแต่ถึงทางโค้งข้างหน้านะเดินมาถึงตรงนั้น เดินเหมือนเดินเท้าเปล่านะตรงโคกหนองนาเลยโคกหนองนาลานมานะแค่นั้นเอง นอกนั้นไม่เคยเดินมาทะลุมาตรงนี้นะ ทะลุตรงนี้คือมันมีป่าละเมาะน่าอันตรายน่ากลัวเฉยๆประมาณนี้นะเราก็พยายามนะพยายาม พยายามจะไม่เดินมาตรงนี้มันไกลมันไกลอยู่นะ อ่าสายตาคนก็ผู้คนก็ไม่มีนะประมาณนี้เนาะอืมนี่ต้นตะโกที่เคยมาทำเนี่ยไม่เคยมาเคยไม่เคยมาเดินแต่จักรยานนะมา จักรยานนะมาได้แต่ทางเดินนะไม่นะ ก็กลัวๆอยู่เนาะมันเปลี่ยวนะแถวนี้มันเปลี่ยวนะ อ่าสายไฟไฟก็ยังไม่ผ่านตรงนี้นะมันจะอยู่ถึงบ้านของน้องก็สีบ้านเนี่ย มุมใกล้ๆนี่แหละอันนี้ท้องท้องนาท้องทุ่งท้องนาอยู่ตรงเนี้ยนะอันเนี้ยที่เขาจะประกาศขายอยู่เนาะใครอยากได้ติดต่อมาเด้อ หลังบ้านมาเด้อตรงนี้นะประมาณมีสักสิบกว่าไร่ประมาณเนี้ยเนาะ สิบกว่าไร่ไม่ไม่เกินสิบห้าไร่ประมาณเนี้ยประมาณนี้โซนนี้นะฮะ ใครอยากได้ติดต่อมาค่ะ ใต้โพสต์ได้นะคะ ราคาคุยกันได้ค่ะขอบคุณค่ะ นี่เลยเราก็จะพาชมเนาะ นี่ที่เรามาเก็บเอาสมุนไพรต่างๆนานาก็ตรงนี้แหละเนาะ อ่าเดี๋ยวจะถึงทางโค้งนะที่แอดเดินมานะจะเป็นทางโค้งตรงนี้เดี๋ยวจะหันกล้องให้ดูนิดหนึ่งเนาะเดี๋ยว ให้หันกล้องไปดูว่าตรงเนี้ยแอดเคยเดินมาถึงตรงนี้แต่ที่ผ่านมา ที่ผ่านมาที่ผ่านมาตรงเนี้ยที่เดินเมื่อกี้ที่เอาจักรยานเอเอากองมอไซค์ไปจอดอะไม่เคยเดินทะลุถึงถนนใหญ่ไม่เคยเดินมา แต่นานาเขาเดินมาเขามาเป็นกลุ่มกันนะกลุ่มสี่ห้าหกคนประมาณเนี้ยแต่เราไม่มีเวลาจะมาเดินกับเขาเนาะ คนว่างคนละเวลาเราก็อยู่กับพี่กับน้องเราประมาณว่าสี่โมงถึงห้าโมงเราจะ ปลีกตัวมามาทำกิจกรรมตรงนี้ไม่ได้นะแต่ถ้าเรามามามาหลังหลังกิจกรรมห้าโมงหกโมงก็โอเคอยู่ อ่านี่ตรงเนี้ยโค้งนี่แหละเออตรงโค้งนี่แหละที่เรา ที่เราเดินมาถึงตรงเนี้ยนะนานมากนะ ถึงโค้งนี้ที่เราเคยเดินมาเล่นตรงนี้อันเนี้ย เดินตรงเนี้ยเคยเดินมา ดูท้องฟ้าข้างบนเลยนู่นไหนไหม แอดแพนกล้องเพราะว่ามันมีคนสวนมาข้างหน้าเนาะมันเป็นบ้านของตาใหญ่แอดก็ไม่อยากส่งเข้าไปในบ้านเขาก็แค่นั้นเอง ลงละเดี๋ยวนี้เอากล้องลงมาแล้วนะนี่ เห็นไหมดอกตะแบกตะแบกบ้านแล้ว นี่แอดก็ถ่ายข้างทางมีต้นสักเนาะของสำนักงานเอาไปปลูกเนาะ มีต้นสักต้นโคนโตไวมากนะ โตไวไวข้างทางเนาะ โตไวมากเพราะดินเขาจะสวยงาม สำนักงานก็ดูแลนะไม่ทั่วถึงหรอกพวกท่านทุกคน มันต้องมีรถจักรเนาะ เอารถจักรใช้รถจักรไปตัดตัดไม่ใช่ใช้แรงงานคนนะนะแรงงานคนก็เอาไปใช้อีกอย่างหนึ่งประมาณนั้นเนาะ มันต้องใช้เครื่องจักรอีกเส้นหนึ่งก็จะคู่ขนานกันไปแต่ยังไม่ยังไม่พัฒนาเนาะเดี๋ยวนี้ก็ก็เปลี่ยนผู้บริหารใหม่ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นโปรดติดตามตอนต่อไปเด้อ นะงบจะลงไปก็ก็หลานชายก็เป็น ประธานสภาอยู่นะก็ก็คอยดูแล้วกันเนาะ อันนั้นก็เป็นเรื่องของรัฐบาลท้องถิ่น ดูแลงบ แค่นั้นเอง นี่ยาวไปค่ะเนี่ยเดี๋ยวจะผ่านของโคกหนองนาหลานเนี่ยอันนี้เห็นมุมสีขวาขวาขวามือสีฟ้าๆนั่นคือบ้านของน้องๆตาใหญ่ที่เราไม่แผนกล้องไปหาพวกเขานะ ตรงนี้เลยอ่ะทุกท่านทุกคน พาเดินนะคะพาพาขับ มอไซค์เนาะประมาณนี้ อืม เนี่ยก็จะพาทุกท่านทุกคนเดี๋ยวเวียนหัวก็ขอโทษขออภัยเด้อ เวียนหัวนิดก็ขออภัยเด้อเพราะหนทางมันสะดวกเนาะ รถมันเขย่านิดหนึ่งนะทุกท่านโอ้สวนทางกับ อ่ากับมอไซค์ป้าติโต มีรถพ่วงด้วยนะตกใจจ้าทุกท่านค่ะมันเป็นทางโค้งเนี่ยหลบมุมโค้งนี่แหละหลุดมานะเกือบละเกือบเราเกือบไปเสียบเขา เขาว่าคว่ำเลนเรามาไง เกือบละเนี่ย อย่างนี้มอไซค์หรือว่าสวนมายัง ตรงนี้เลยนี่เลย นี่เลย ตกใจเลยเมื่อกี้นางควบมาตรงนี้ นางควบตรงหน้าหน้า บ้านของหลานชายเลยแล้วตกใจนะอุ้ยทำไมมาไวจัง นางคว่ำเลนมาเลยคิดว่าจะเฉี่ยวเราแล้วนะ เราก็ตกใจรีบเลี้ยวเข้าข้างทางอะประมาณนี้ ยาวไปค่ะเดี๋ยวก็ถึงบ้านแล้วเนาะนี่แผนกล้องไปนะนี่เห็นไหม ตรงเนี้ยเขาเขานาหวานนะไม่ค่อยสวยฝั่งนี้คือคือเป็นที่ดอนไงน้ำน้ำไม่ค่อยอยู่ ต้องสูบเข้าอะไรเข้านะประมาณนี้ ร้านถึงทำโคกหนองนาเพราะว่าขุดสระเอาไว้ใช่ไหม ขุดสระขุดอะไรไว้ข้างหลังนั่นนะ นางไม่ค่อยมีเวลาหรอกเออถ้ามีเวลาเมื่อไหร่เราก็อันนั่นประกาศขายแล้ว <laughs> โซนนี้ประกาศขายเรียบร้อย ประกาศขายเรียบร้อยประมาณนี้ อือฮึ โอเคนะคะทุกท่านทุกคน ตรงนี้ตรงนั้นจะตรงไหน ถ้าตรงนี้ตรงนั้นก็นั่นในเนาะประมาณนี้เดี๋ยวก็เลี้ยวนะ เลี้ยวซ้ายเข้าบ้านนะทุกท่านทุกคนแค่สิบกว่านาทีเอง สิบสี่นาทีสิบ สิบสี่นาทีสิบสี่วินาทีนะคะแล้วก็ถึงบ้านแล้วนะ ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยเด้อทุกท่านทุกคนฝากกดติดตามแม่นมชีวิตเรียบง่ายเนาะขึ้นไลฟ์มาก็ไม่มีใครปล่อยพี่เมียก็ไม่มีใคร บ้านก็ยังรอพินอยู่ประมาณเนี้ยเนาะยังไงยังไงก็ขอกำลังใจหน่อยเด้อช่องเล็กน้อยๆไว้ในอ้อมอกน้องอ้อมอกอ้อมใจของทุกท่านด้วยเนอะกดไลค์กด subscribe กดติดตามทั้งที่บ้านหลังนี้แว้น แว้นไปเยอะมากนะแล้วก็ sub ก็เยอะนะ เยอะกว่าบ้านบ้านหลักอีกนะประมาณนี้เนาะเขาแซงพี่ใหญ่นะแต่เขาแว้นแว้นเก่งมากบ้านหลังนี้แว้นเก่งมาก ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่แวะมาติดตามกดไลค์กด subscribe นะที่พี่พี่น้องๆเนาะ มาอยู่ด้วยกันนมนานแต่ภาคหลังๆเราหยุดไปเราหยุดไลฟ์สดก็เป็นปกติธรรมดาหายไปเขาคนอ่าเก่าไปก็ใหม่มาก็แค่นั้นเองเนาะแต่ก็เงียบนะเดี๋ยวสักพักได้ปรับ ปรับตัวใหม่ก็ได้จะปรับปรุงอ่าจัดระเบียบเวลาใหม่นะอันนี้ของหลานนะเนี่ย เห็นไหมของหลานๆอยู่เนี่ยจนถึงหลักสีขาวๆนู่นนะมีสองเจ้านะตรงเนี้ย แต่ของหลานอยู่ข้างหน้าก็แค่มีสักสี่งานประมาณนั้นเนาะสี่งานก็หนึ่งไร่ประมาณนั้นเอ้ยสองไร่สิ สองไร่มีสองไร่ไม่ใช่สี่สี่งาน มีสองไร่ เนาะนางซื้อซื้ออีกอือหือ ขอบคุณนะคะทุกท่านทุกคนใกล้จะถึงบ้านแล้วนะเอาท้องฟ้า มาให้ชมนะคะทุกท่านทุกคน อันนี้บ้านไตใหญ่เนี่ยซื้อของหลานสาว เนี่ยหลานสาวก็แบ่งให้เหลือสุดท้ายแล้วไม่มีละ อ่ะเหลืออีกนิดหนึ่งมั้งเหลืออีกหน่อยหนึ่งอืม ไม่รู้นางจะขายทำไมเราข้างในบ้านก็แออัดอะนะ ไปอยู่ก็อยู่ของบรรพบุรุษเออแต่ที่เหลือจากเนี้ยเออจากเนี้ย เนี่ยจากรั้วตรงเนี้ยนางเหลือไว้ก็เยอะอยู่นะเนี่ยตรงถนนคนเข้าเออมีมีประตูเข้าตรงเนี้ยอีกนิดนึงเออเหลือไว้แค่นี้แหละอืม ไม่รู้เหมือนกันว่าขายต่อไปหรือยังเปลี่ยนมือหรือยัง เราก็อยากซื้อเพิ่มอีกเนาะเนี่ยบ้านโครงการอยู่ตรงใกล้ๆยังไงพวกนั้น อันนี้โครงการอันนี้โครงการที่สาม โครงการที่สามหนึ่งสองอันนี้เป็นสอง สามที่เราและสี่ข้างหลังนะอันนี้อันนี้เจ้าใหม่นะเจ้าใหม่นะ น้องคนนี้คนเดียวมาบริหารจัดการนะเนี่ยบ้านของเขาชื่อของเขา นี่เลย อันนี้เต็มหมดแล้วมีคนจองเต็มหมดแล้วนะที่ขึ้นตรงเนี้ยมีคนมาอยู่เรียบร้อยแล้วทุกคน นะอันนี้กาแฟน้องร้านกาแฟน้องจะอยู่ตรงนี้ จะอยู่ตรงนี้ นี่มาละเนี่ยที่ถมใหม่เห็นไหม ที่ถมใหม่จะอยู่ค่ะที่ที่เขียวๆตรงขวามือนี้ของน้าของน้า น้าซื้อไว้ของหลานเนาะไม่ใช่ของน้าโดยตรงนะ อ่านี่เลยที่ถมใหม่ตรงนี้เลย ผ่านมานะ อ่าเป็นวันเข้าพรรษาเขาหยุดกันนะพวกนั้นหยุดเงียบ เงียบกริบไม่มีใครสักคนแล้วบ้านนั้นก็ปลูกหลังแรกเห็นไหมนะ ขึ้นละขึ้นเสาเรียบร้อยละนี่เนี่ย หลังแรกก็จะอยู่ตรงนี้เป็นเพื่อนเพื่อนบ้านแหละเออเริ่มทยอยมาละแล้วเหลือส่วนเขียวๆก็ที่ว่าติดกับเราเนาะ เขามีขายตรงนี้เขามีขายเขาจะเอาไว้ละลูกเขาจะมาปลูกบ้านประมาณนะ อืม ต่อถัดมาก็คือของเรามีนิดเดียวแต่หน้าหน้ากว้างเท่าๆกันนะไอ้ของของเราจะกว้างกว่าเนาะจะกว้างกว่าทุก ทุกเจ้าที่แบ่งกันนะนะนานาแบ่งกันนะนะประมาณนี้เนาะ เอ้าตะเลิดตะเลิด ไม่ได้ไม่ได้เข้าบ้านค่ะไปต่อค่ะทุกท่านค่ะ ของลืมของค่ะทุกท่านทุกคนลืมของค่ะ ประมาณนี้ฝากไว้แค่นี้นะคะบ๊ายบายค่ะ